ต้นด้วย
เห็นคู่ที่เด็ก พี่ก็ได้8เลย ไม่ไหวสู้ไม่ไหวหรอก
ไปผู้ใหญ่ลงไปเลยเด็กก็แถมไป
เอาพี่เด่นไปคุมแดนกลางหน่อย แดนกลางจะเล่น ผมอยู่แดนขวาลื่นแล้วเลยเข้าไม่ได้
ไม่ยิงน้ำมัน
โค้ชไปเล่นตำแหน่งเดิมวะ ไปหลังนู้นเหรอ แล้วมันจะได้ฝึกไหมเนี่ย
เป็นยังไง
หน้าเล็กไม่ได้บอลนะ ต้องฝึกตำแหน่งเราดิ
เราที่เขา
ตอนแรกจะมาเสาสองกองกลางสอง
เราไม่มีใครผ่านก็มาครบ เหนื่อยไหมล่ะพี่เดี๋ยวผมช่วยหรอ เหนื่อยยัง จะทำอะไรได้
หายใจก็เหนื่อย
อยากเตะบอล ลืมรองเท้า
เมื่อไหร่จะหาย
ไอ้คู่หนึ่งอะใส่เลย
เอ้าเบอร์อะไรอ่ะพี่ ไปหายก่อนเนอะ
หายดีๆก่อน
มันออกไหมนั่นน่ะ มันจริงๆมันโหดกว่านี้ มันยิงแต่ละลูกแรงกว่านี้เยอะ ออกไม่เยอะแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ซันนะดิ นะซันเกมแรกไม่ได้ถ่าย
ถือว่าคุ้มแล้วซื้อมามันได้ใช้ได้ ดีกว่าคู่เก่าเยอะเลย
แต่ถ้าคนวิ่งเร็วอ่ะใช้ไม่ได้มันจะลื่นเหมือนไอ้ธงอ่ะเนี่ย ชอบลื่น
ทำไม
คนออกตัวเร็ววิ่งไม่ได้รองเท้าฟุตซอลสนามหญ้า
หญ้ามันต่ำกว่าสนามที่เราเล่น
เสื้อเหลืองนี่มากับพี่ๆไม่ใช่ใช่ไหมเสื้อเหลือง
คนจากสนามเก่า
บาง ต้นมีบางต้นมีสตันแล้วเออแม่งทำได้ทุกอย่าง
ไม่ได้
มันเล่นหลังเลย
ถ้าแม่มันจ่ายตังค์ถ้าแม่มันจ่ายตังค์
แม่งสไลด์ลงธงมาเมื่อกี้
เหรอ
ไอ้ต้นสไลด์ลงธง
ให้มันเรียนไม่ได้ ถามไม่ทัน
ดีแล้วต้องเล่นจะได้ไปแข่งมัน
เคยเข้าแม่มัน
ใช่พ่อมัน
ได้ ชำนาญไง
ถ้าแม่มันยอมนะถ้ามันก็
มันเก่งไวกายทุกคนเลย มันสไลด์ลงธงเลยเมื่อกี้ตรงนี้
แล้วไปใครนะ อ๋อแหวง ไม่สบายเลย
มันไม่สนตัวเล็กตัวใหญ่แม่งเอ้ย
กูว่าแล้วมันไม่เก่งแม่งใส่เออข้อตัดไปหรอ
หัวยาว
ยาวเหรอ
โอ้โหเร็วเว้ยโอ้โหเว้ย
ต้องใส่รองเท้ายาว
นึกว่าไม่ทันเมื่อกี้ นึกว่าสกัดไม่ทันแล้ว
มึงซื้อจากไหนวะ
ในประตูเมื่อกี้นึกว่าไม่ทันแล้ว
เนี่ยเออ
ยังสกัดได้นะ
ก็จับนอกเส้น
คืออะไร
อ๋อ
ไปคือฟาวเลย
อืม
ซื้อที่ช็อปอะ ที่ไหนเจ๊ ไม่มี แล้วยาวว่าจะซื้อที่ร้านไหน ไม่มีการเลื่อน ไปร้าน
ใช้ได้ใช้ได้
รองเท้ายาวที่เลยนะ
มันสไลด์เลยว่ะ
ไม่ได้ฝั่งเดียว
ฮะ
ไม่ได้ฝั่งเดียว
ก็ยังเป็นนักกีฬา
ฝั่งนู้นมันเปียกน้ำ
อืม ก็แหมรองเท้าไม่มีดอกแล้ว
โอ้รอบที่แล้วก็มีดอกก็ไปเหมือนกัน
ใช่เหรอ
เออ เราเปลี่ยนได้เยอะ
จริงๆแฮตติกเล่นได้ไอเอสพีเล่นได้อยู่ แต่ฝนมันตกนะไง ไอพีก็ไปเล่นก็ได้อยู่ไม่ได้ลื่นนะ เคยไปเล่นตอนฝนตกอยู่
ใจมาก
แต่ไม่ดีหรอกเดี๋ยวไม่สบาย
น้องใส่ไปซ้อมอยู่
ตอนนั้นที่ว่า ไม่ได้
ผมมาแม่มันรู้ว่าเรื่องแย่
ขนาดไม่เย็นไม่นวดมาเนี่ย
เล่นมาแล้วเหรอ
ไม่เย็นไม่นวดกันเลย
อ๋อ
เข่าไม่เล่นด้วยเนี่ย
นวดจริงๆเหรอ
เออ
ให้หมอนวดนะ
ใช่มันปวด เวลาเตะแล้วมันปวด
ไว้เล่นที่ไหนมาเพื่อพุธพฤหัสเอ้ยพฤหัสเตะมาแล้ว
เนี่ยไม่เตะทั้งอาทิตย์เลย
เรื่องเป็นนี้ก็
ไปนวดมาเออดีขึ้น
ขาแค่แรกครับ ขานี้ไปต่อยสีลมนะ
ต่อยออกข่าว อยากออกข่าว
ถ้าไม่เตะวันนี้ก็ไปแข่งพรุ่งนี้แล้วไอ้วัน
แข่งวันอาทิตย์
อะดรีนาลีนอ่ะ ดีแล้วที่ได้เตะวันนี้ไม่งั้นมันไม่หายอยาก
ผมว่าวันอาทิตย์ผมแข่งทั้งสามที่
วันเสาร์ไงพรุ่งนี้ 2 ทุ่ม
โอ้วันอาทิตย์ผมแข่งทั้งสามที่
ไปนอนบ้านมึงตอน
เดี๋ยวก็ไม่ได้เดี๋ยวก็เจ็บยาวนะ
ไปนอนบ้านตอนแล้วไม่มีอะไร
นี่ไม่ค่อยอยากไปหรอกมันโอเพ่นไงมันไม่จำกัดอายุไง
ไหว้สัตว์เยี่ยมแล้วเข้าไหว้
มาเจอวัยรุ่นแล้วเจ็บง่าย
ผมไม่เอาเสื้อเสียงนะรอบนี้ กูอาบน้ำเลย
โอ้รอบนั้นอ่ะที่ไปทีมพาทีมสีเหลืองเราไปอ่ะโหแม่งเข้าทั้งตัวเลยสกัดบอลอ่ะ
ต่อนะ
โอ้โห
แต่
ดีที่ยังไม่เตะไม่ยิงอ่ะ
ไปไล่อ่ะ ไปไหนอ่ะ
ไม่โชว์เลย
เดี๋ยวเตะกลางแจ้งก่อน
ยิงได้ลูกเดียวเลิกเลย
9 โมง
ไอ้เหี้ย
9 โมง
ยิง
ตาย
เรื่อยๆอยู่
กี่เกมอ่ะ
นะ
กี่เกม
นัดเดียว
อ๋อยังดีนะไม่ใช่บ่ายโมงอีกเกมหนึ่งนะ
บ่ายโมงไปที่อื่น
เอ้า <laughs> ในสนามป่ะไอในใต้หลังคาป่ะ
นะ กลางแจ้ง
กลางแจ้งไหมบ่ายโมงนะ เฮ้ยแต่พรุ่งนี้ฝนน่าจะตกนะ ได้อยู่
มีตอนเย็นอ่ะ3 ทุ่ม
หญ้าจริงหรือหญ้าเทียม
เนี่ย ตอนเช้ายากจริง
เอาแล้วคู่ไหนไปเล่นอ่ะหญ้าจริง
นะ
เอาคู่ไหนใส่หญ้าจริง
แล้วกลุ่มไหน
อ๋อ
โอ้แล้วดินยังเปียกๆอย่างนี้มันจะลื่นนะพี่
มีน้ำมันก็ช่วยไม่ได้นะถ้าร้อยปุ่มอ่ะ
ไม่ช่วยไม่ได้
ไปเจอที่ไอสนามทหารตัวนั้นอ่ะโอ้โหเละเลย
ไม่เดี๋ยวในทีมเขาต้องมีเผื่อมาเผื่ออยู่แล้วพี่ เขาต้องมีมาให้เผื่ออยู่แล้ว
ไปกับหนึ่งวันนั้นอ่ะสนามที่ทหารอ่ะกรมทหารอ่ะโอ้โหเละเลยรองเท้าพี่
อันนี้เขาเยอะเขายืมไม่ติดด้วย
11 คนหรือว่า7 คน
นะ
11 คนหรือ7 คน
8 คน
อ๋อ8 คนโอเคหน่อยนะ7 คนไม่ไหวแม่งได้อยู่แต่กลางเลยขึ้นหน้าก็ไม่ได้ เพื่อนเรียกบอลหมดแล้ว
ออกหลังออกหลัง
แม่งสนามมะพร้าวเนี่ยวันเจ็ดสีเลยอ่ะ
ไม่เอาแล้ว11 คนไม่เอาแล้วไม่หนุกเลย หมดแล้วเหรอ